ปลาย้อนครับปลาย้อน เฮ้ย เอ้า นั่น เห็นนี่ดิปลาหมากบาน ปลาอีก่ำ โอ้ตัวใหญ่ สวัสดีตอนเช้าๆครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับบ่าวตั้มนาเวียงแกอินดี้คือเก่าครับ มื้อนี้ ยามมองนำกันคือเก่าครับ โอ้ย แต่ว่าเปลี่ยนมองใหม่นะครับ เป็นเอาชุดเก่าขึ้นนะครับ ชุดปีกายกำลังซื้อมาใหม่พ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี้ เป็นมองหกครับตัวนี้ ลุ้นนำกันเบิ่งครับ มันสิมีปูมีปลาอยู่บ่ ตึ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 ปลา มาเป็นเหงาเลยเลย โอ้ตัว ขี้เหงื่อครับพ่อแม่พี่น้อง ปลาย้อนครับปลาย้อน เฮ้ยใส่สวยๆเลย อันนี้เป็นมองหกนะพ่อแม่พี่น้อง สร้างโลเฮ็ดให้ใหม่ๆครับ อึดๆเอาลงท่านได้เบิดเหลืออีกครึ่งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลย ตะเวนกำลังจะขึ้นครับ นกหนูปูปีกกำลังออกจากห้างพ่อแม่พี่น้องเลยอยู่ทาง เกาะกลางนี่นะครับ ด้วย เขาได้เลยเนาะ มองใหม่นะ บ่อยาก ให้เพิ่นขาด ทั้งนอกเงียบ ทั้งในเขามาคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคิดว่าปลา มันก็สิมายังไงล่ะครับบ่มีมองไหลบ่มีมองหยังกวนมันทางนอกเนาะ ทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเนาะ เอาลุ้นนำกันพ่อแม่พี่น้องเห็นตัวเดียวนะพระเจ้าก็คือแต่บัดแรก ป่าอยากเงียบแหน่จักหน่อย น้ำลง วับวับวับ ของใหญ่บ่เห็นนะบ่ตัว ดูดำปึด ไม่ เอ้านั่น เห็นนี่ดิปลาบักบาน โอ้ ปลาบักบาน ถึงมอง14ใส่ โอ้เดี๋ยวใส่โล่นะครับ ยาก
เห็นหรือว่ามองไม่ล่ะ
ฮะ
เห็นหรือว่าปลามองไม่ล่ะ
โอ้ยเห็ดปลา หกบาน น้อยตัวเดียวว่าหั่น วางฮอดโลบ่บุ มีแต่ขี้เหงื่อ หลายคัก
โอ้ยใส่บัตรเพียงมากแล้วผม
ตัวเดียวคอรอน่ะบ่ โอ้ย เหี้ย นี่ ดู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  นี่อยู่พ่อพี่น้องนี่อยู่ ไปเลย ปลาอีก่ำปลาอีก่ำ โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ปานใดครับ โอ้มันคืออยู่มอง14ว่ะ <laughs> เอาเห็นอยู่เด้ โอ้เตอ อยู่มอง14เสือ เอาพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้บ่าวตั้มสิตกมองโคกไว้เนาะครับสิบอกวิธีตกมองเนาะ อันมองอูที่จากสร้างเฮาอัน เฮ็ดให้นะครับ ออกจากสร้างเพิ่นมาเพิ่นสิใส่ถุงให้มาแนวนี้ อันนี้คลิปก่อนๆก็มีครับแต่ว่าย้ำอีกเนาะครับวันนี้สิตก ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบก็แล้วกัน มันสิมีเพื่อสิม้วน ส่วนมันไว้นะ อันนี้ส่วน เริ่มต้นนะครับ คือว่ามองอูนี่มันมัดจะหินเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือหินเหอะหินตัวเริ่มต้นเฮาก็ เอา ตัวบน สุดนี่มามัดใส่ครับ จักสิเข้าใจปานใดนะครับตัวบนในถุงนี่ส่วนตัวบน คือตัวบนนี่เป็นส่วนเริ่มต้นที่เฮาตก เฮาก็มัด มัดปอมใส่น้ำครับมัดปูมัดปอม ภาษา ทางบ้านผมเนาะ บ่ให้มันหลงนะพ่อพี่น้องเฮามายามมันจึงเห็น คันบอกง่ายๆก็ดี แดดย่านร้อนอยู่ครับมื้อนี้ช่วงนี้ร้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มันสิมีอีกส่วนหนึ่งครับ ส่วนทั้งพื้น คือตัวนี้ครับ อยู่ก้นถุงส่วนอยู่ก้นถุงบอกง่ายๆ เขาก็เอาออกมา ดึงออกมา ยัดลงก้นนึกเอาปลายมันเขาก็มายัด นี่ได้มาแล้วอันนี้คือเพิ่นสิเฮ็ดไว้ให้นะครับช่าง นี่คือของก้นถุงเนาะ แล้วก็มามัดใส่กับหินสุดตัวนี้ครับ ใส่แต่สุดมันปลาไปใส่ นี่ครับ มัดใส่หินสุดนะครับคือตัวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เฮาก็ตกครับบาดนี้ก็บ่ได้ยากเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันถิ่มหินสองด้านนะครับ ด้านแรกกับด้าน สุดเพราะว่ามองอูมันสิลงไปอยู่พื้นจังซี่นะครับหินสองข้างก็ดึง เป็นตัวสู้ไว้เนาะ เอาไปเบิ่งตอนตกครับบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็หาหม่องทำเลครับ หม่องใดปลาคือๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็ แล้วแต่พื้นที่ ถนัดไผถนัดมันเนาะครับ เราก็ปล่อยหินตัวแรกลงครับ พายไป มันก็สิไหลลงไปในนี่เลยครับอัตโนมัติเลยนะ นี่ปอมเฮากับไม้ไว้ครับ ถิ่มลงเลยปึ๊บ มันก็สิไหลลงไหลลงเลย ส่วนนี้บ่เกี่ยวนะครับส่วนสุด พายอย่างเดียวพ่อพี่น้อง ตกง่ายๆครับมองอู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พายอย่างเดียวครับ เพิ่นเฮ็ดมาไว้ให้อยู่แล้วครับพ่อพี่น้อง สำบาย ไล่ลงไล่ลงโลด บัดหาแล้วแล้วเราจั่งไปมัดปอมน้อยนะครับ ไล่ลงไล่ลง ง่ายๆครับ ไล่ลงไล่ลงปึ๊บ นะ เบิดหม้อก็เอาออกครับ หินสุดนะครับ สุดแล้วก็ ทิมลงครับทิมลง อึบอึบ อึบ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  น่ะ เรียบร้อย ไปมัดปอมบาดนี้ครับ เอาบาดนี้ก็มาผูก ปอมกับ หินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่ ขาวบนกับขาวล่างครับขาวบนถูก ผูกโฟมน้ำใส่ครับหรือ ปอมมาแหละถ้าผมเอิ่นปอมเนาะปอมหม้อ โอ้ยเดี๋ยวเริ่มฮ้อนแล้วครับซ้ายหน่อยจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ดึง ขาวตีนมากครับ นี่คือขาวตีน มัดหินใส่ครับพ่อแม่พี่น้อง ความห่าง ระหว่างปอม กับหินให้มันตรงกันนะครับ ความห่างอันนี้5 วาครับผมเอา 1 2 3 4 5 5 วานี่ สิผูกเทื่อหนึ่งนะครับ ผูกคือเก่าครับ ขาวบน ใส่ ปอม ขาวตีน ใส่หินครับ มัดหินใส่ครับ มาแล้วจุด ให้มันตรงกันคือเก่าครับ ปึ๊บ เฮ็ดไปได้นี่ก็ จนสุดตอนครับ ห่างกันหา แล้วก็มัดหินมัดปอมใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแบตผมสิเบิดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิ มัดให้มันสุดอยู่ครับแต่ว่าแบตผมสิเบิดเลยสิได้ปิดกล่องก่อนเนาะครับเหลือขีดเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนั่นนี่แหละครับเราก็บ้าไปอีกคือเก่า 1 2 3 4 5ฮอดหาแล้วก็มัดปอมใส่ครับ แล้วก็มัดขี้หินใส่ซำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแบตสิเบิดแล้วครับ ผมก็สิใส่ไปจนสุดนั่นแหละครับเข้าใจอยู่เนาะครับ สรุปผลงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ขึ้นมาเอาเทื่อนเอาซาดเลย ก็มื้อนี้ก็ยังไคอยู่ครับเอามาลงใหม่ก็ยังเห็นอยู่เนาะปลามีปลายอน ปลาอีก่ำ ปลาหมักบ้านครับ ก็ยังโอเคอยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็วิธีตกมองก็ประมาณนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องคันบ่เข้าใจได้ใดก็ สอบถามมาได้ครับ เพราะว่า มันก็มีแค่นั้นดีๆครับมองอูเป็นมองง่ายๆบ่ตามก็ สาธิตซื่อๆครับ เพราะว่าในคลิปเก่าๆก็มีอยู่ครับแต่ว่าหากเสริมอีกนะครับเนาะ เอา จังใดก็ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องครับช่วงนี้ ถึงอาจจะบ่หลายเนาะมื้อนี้แต่ว่าก็ยังพอให้เห็นอยู่ครับ จังใดก็ป้องกันตัวป้องกันอันนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องไอ้โควิดมันกระดอกกระเดียครับมื้อละ 2-3 พันโอ้ เฮ็ดได้ใดครับคือบ่ล็อกดงล็อกดาวน์เนาะ มันปล่อยไปนี่ผมว่าโอ้ย ยากครับสิคุมอยู่ผมบอกโลด คนสิตายหลายครับคันนั้นนี่ ผมว่า เพราะว่าเตียง รักษาคือมือแพทย์มันสิบ่เพียงพอนะครับเบิ่งอาการแล้ว แต่เก่าคือ ล็อกดาวน์อยู่ในบ้านอยู่ได้อันนั้นเนาะเพราะว่าคันเฮ็ดจัก ให้มันหยุดการระบาดก่อนนะครับบ่แม่นว่าเฮ็ดจนนานจนเกินไปเนาะตามผมคิดล็อกจัก ครึ่งเดือนซะจัก10มื้อจังซี่15มื้อปิดเบิดทุกอย่างเลย คืออันพี่น้องสปป.ลาวเขาเฮ็ดคักดีนะครับ เอาให้อยู่ก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง คันบ่อยู่ในนี่แล้วโอ้ยลำบากครับเอาจังได๋ก็ฝากต้อนเท่านี้แหละครับอันนี้ก็ บ่ฮู้ ว่าสิ เป็นอะไรมื้อหน้ามื้อในเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีแต่ยอดพุ่งขึ้นเรื่อยๆเอาเป็นกำลังใจทุกคนครับอันเว้านี่บ่แม่นท้อได้บ่แม่นท้อบ่แม่นถอยนะครับเพื่อเว้า เตือนสติพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนก็แล้วกันครับเอา บ่ต่ำก็บ่มีหยังหลายครับ ให้พ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน อยู่ดีมีแห้ง พ้นจากโรคจากภัยครับ ร่ำๆรวยๆสุขุทุกคนครับ บ่ให้มีหยังมา ป้องปายมาไกลตัวเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งคือเก่าครับขอบคุณครับสำบายดี